สวัสดีครับเฮีย
ครับ สวัสดีครับ
เฮียอะไรเฮียพงษ์
ครับผม
เฮียพงษ์ขายนี่มากี่ปีเนี่ย
ตรงนี้ถ้าเป็นก๋วยจั๊บก็ปีที่หกได้แล้วมั้งครับ
ปีหกปีเองแล้วก่อนหน้านั้นเป็นอะไร
ครับผม คือกลางคืนเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดขายนานไหม
นานแล้วครับ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
กี่ปี ยี่สิบกว่าปีก๋วยจั๊บนี่เอาสูตรจากไหน
ครับผม ก็สูตรของที่บ้านคิดเองด้วย แล้วก็พอดีเมื่อก่อนพ่อก็ชอบทำ
อ่าฮะ
อ่า ต้มพวกต้มกระดูกหมูเนี่ย
ครับ อ่า
เราก็เอาสูตรของเขามาผสม
อาอ่าเป็ด
มาดัดแป่ลง
กับก๋วยจั๊บนี่คนละเรื่องกันเลยนะ
ใช่ครับ
อ c เซสซอรี่มันหลากหลายอ่ะ
ครับ หลากหลายด้วย แล้วก็ล้างยากด้วย
เออ ท็อปปิ้งมันเยอะมากอะไรเนี่ยอย่างกระเพาะนี่เป็นเรื่องแล้วไส้อีก
ล้าง
จิ้มมาเหลือง
ใช่
ขมอีกก็ใช้ไม่ได้อีก
ทิ้งเลยนะครับ พอมาถึงนี่เห็นสีเหลืองนี่ต้องทิ้งเลยแหละ
เออ
เพราะตอนมันสุกแล้วไม่สามารถรูดออกได้
หมูกรอบอีกอย่างก็ต้องกรอบ
ครับ
โอ้โหเยอะมากมันแตกต่างกับเป็ดมากเลยสูตรข้างในในน้ำเนี่ยมาจากไหนสูตรน้ำเนี่ยมา
สูตรน้ำนี่ก็อ่า
เขาเรียกพริกไทยดำนะ
ใช่ครับ มีพริกไทยเน้นพริกไทย
เครื่องเทศพริกไทยดำ
แล้วก็เน้น อ่า เอียเล้งกระดูกหมูอะ
อ่า
ต้มเยอะหน่อย แล้วก็ต้มเคี่ยวให้มันได้เวลา
อ่า ก๋วยจั๊บน้ำใส
ครับผม
พริกไทยเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับต้องเน้นพริกไทย
เน้นเน้นพริกไทยแล้วก็มีเลือดหมูด้วยอะไรด้วยแล้วแต่
<chuckles> แล้ว
ลูกค้าอยากจะสั่งอะไร
ครับผม
อืม
อืม
ขายชามเท่าไหร่
อ๋อ ตอนนี้ ห้าสิบบาทเองครับ
ห้าสิบบาทโอ้ไม่แพงนะคุณผู้ชมนะแล้ววันหนึ่งขายเยอะไหมครับ
ครับผม <chuckles> อืม ก็แล้วแต่วันนะครับ ก็พอสมควรอยู่
อืม อืม
ครับ
มาฝากร้านก่อนนะ
ร้านก๋วยจั๊บน้ำใสนะครับ อ่า ย้งฮุยก๋วยจั๊บน้ำใสตลาดอยู่ตรงสี่แยกตลาดพลูเลยครับ
อ่า อ่าใต้ใต้สะพานนะใต้สะพานอ่ายังใต้สะพาน
ใช่ครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ครับ
เปิดวันไหนครับหยุดวันไหนเปิดปิดวันไหน
อ่า วันหยุดไม่แน่นอนครับ ครับ
วันนี้ขออนุญาตรายการชิมสักชามหนึ่งเป็นก๋วยจั๊บนะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับเฮียครับ
ครับ
เฮียพงษ์และซอลีจัดมาให้งามๆนะครับชามนี้ก็มาอยู่ประมาณนัก อ่ะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะเจ็ดสิบแปดสิบได้หมดนะครับแล้วแต่เราจะสั่งแต่นี้เป็นก๋วยจั๊บกับต้มเลือดหมู นะครับบอกเลยว่าร้านเนี่ยขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามโมง แต่กลางคืนนะครับตรงนี้จะเป็นเป็ด แล้วร้านเนี่ยจะย้ายไปอยู่ในตลาดนัดฝั่งนู้นน่ะตรงข้ามเลยอ่ะเฮียพงษ์เขาลืมพูดไปผมก็เลยต้องพูดแทนเขา ซอสมารีทำให้ดูน่าทานมากคุณผู้ชม นะพริกไทยดำเนี่ยคิดว่าสูตร สูตรน้ำใส ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าทานนะครับคือต้มเลือดหมูบอกแล้วเนี่ย มันสามารถประยุกต์ได้หลายอย่างเป็นก๋วยจั๊บก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้เป็นต้มยำก็ได้แต่จริงๆถ้ากินเป็นต้มเลือดหมูเนี่ยมันก็ต้องทานกับข้าวนะครับถ้าเป็นก๋วยจั๊บก็มีเส้นเดี๋ยวลองชิมดูครับคุณผู้ชมครับ อืม น้ำกลมกล่อม อร่อยครับคุณผู้ชมถือว่าโอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ผมไม่ได้ปรุงเลยนะ โอ้ได้พริกไทยหน่อยนะเด็ดมากเลยขอพริกไทยหน่อยครับอ่าลองดู นะ ขออนุญาตนะครับ เติมพริกไทยหน่อย ผมชอบกินอะไรร้อนๆขอบคุณครับ เนี่ยใส่พริกไทยเพิ่ม นะครับ ถือว่าโอเคครับพริกไทยอย่างดีพริกไทยดีครับพริกไทยดีมากเลยครับ ดูอร่อยครับน่าทานมาก อืม ทีเด็ดมากครับ ของท็อปปิ้งก็ครบมากนะครับทุกอย่างครบไม่ว่าจะเป็น กระเพาะหมูนะครับไส้หมูกรอบอ่าลิ้นหมูนะครับ ทุกอย่างครบหมดเนื้อหมูครบหมดครับครบหมดทุกอย่างครบนะครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับที่พากินของอร่อยนะครับ บนถนนเทิดไทยหรือตลาดพลูนั่นเองครับร้านนี้คือร้านยงฮุยก๋วยจั๊บน้ำใสนะครับไมอิซูดีแม็กเหนือลิมิตพิชิตโลกครับ